เปิดเรตติ้งละคร ประจำวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาคม 2564 ละครเรื่องไหนได้เท่าไหร่กันบ้างมาดูกันเลยค่ะ ช่อง 7 HD ละครรีรันช่วงเช้า ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ 1.2 รีรันบ่าย มธุรสโลกัน ได้เรตติ้งไป 2.6 ละครเย็น ฟ้าหินดินทราย ได้ไป 3.5 ปิดท้ายช่อง 7 ละครหลังข่าว เพลิงปริศนา ได้เรตติ้ง 4.2 ช่อง 3 ละครรีรันเช้า เวียงร้อยดาว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 0.9 และช่วงที่ 2 1.3 ละครรีรันบ่าย นางทาสตอนแรก เรตติ้ง 0.8 ละครรีรันช่วงเย็น พบรัก ได้เรตติ้ง 2.4 ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพตอนแรก ได้เรตติ้ง 3.7 ปิดท้ายที่ละครหลังข่าว พราวมุก ได้เรตติ้งไป 2.1 ช่องวัน 31 ละครรีรันช่วงเช้า บัลลังก์เมฆ ได้เรตติ้งไป 0.4 0.7 และ 0.7 ละครรีรันช่วงบ่าย เพลงรักเจ้าพระยา 0.2 0.3 และ 0.3 ละครเย็น ผู้ใหญ่สันกำนันศรี เรตติ้ง 4.3 และละครหลังข่าว พายุทราย เรตติ้ง 2.6 ช่อง 8 เรือนร่มงิ้ว ได้เรตติ้ง ช่วงแรก 0.8 และช่วงที่ 2 ได้ไป 1.1 ช่อง GMM 25 เธอเขาเงาแค้นตอนแรก ได้ 0.2 ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจากทวิตเตอร์หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ